ตัวเลข จี ดี พี ของเราปีที่ผ่านมาก็โตต่ำสุดในอาเซียน ตอนนี้ถ้าเทียบกับอาเซียนหลักๆ เราก็ต่ำกว่าเขาอยู่ดีนะคะ หลีดไปถึงเรื่องที่ถ้าเราจะมีโอกาสรับประโยชน์จากเรื่องของการย้ายฐานการผลิต เราก็ต้องมีขีดความสามารถในการแข่งขันที่ดี แต่ว่าคำถามก็คือเรามีขีดความสามารถในการแข่งขันที่ดีหรือเปล่า
ถ้าเราอยากจะดึง เอฟ ดี ไอ ใหญ่ๆ flagship ไปเลยนะเอา Apple เข้ามาเอา Tesla นะครับหรือว่าบริษัทชั้นนำก็แล้วแต่เอาเข้ามาตั้งในเมืองไทยก็แน่นอนดึงดูดความเชื่อมั่นโอ้โหขนาดบริษัทใหญ่ยังมาเลยนะครับรายอื่นๆก็น่าจะมาตามก็เป็นเรื่องดีนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องมาคิดต่อว่าถ้าบริษัทใหญ่มาเขามาคนเดียว แล้วมาดึงเอา เอส เอ็ม อี บ้านเราไปช่วยเขาหรือเปล่าหรือว่าเป็นบริษัทใหญ่ที่มาแล้วเอาพรรคพวกตัวเองมาหมดเอา เอส เอ็ม อี มาหมด สุดท้ายถ้ามาแล้วมาแค่ซื้อที่ดินนะครับนิคมอุตสาหกรรมใช้ไฟบ้านเราก่อสร้างบ้านเราเม็ดเงินไม่ได้มีการกระจายตัวเข้ามาในประเทศอันนี้ก็น่าห่วงเหมือนกันว่าสุดท้ายมันจะมีการเติบโตสักแค่ไหน ผมว่าตัวหลักถ้าจะยกระดับจริงๆก็คือต่างชาติให้เข้ามาลงทุนไม่ว่าจะเป็นการเร่งการลงทุนนะเรามี อี อี ซี แล้วจะขยายสินค้าเพิ่มเติมไหมรวมทั้งเรื่องของการเจรจา เอฟ ที เอ สุดท้ายก็กลับมาวงเวียนตรงนี้แหละครับเรื่องของการลงทุนยกระดับศักยภาพของไทยให้ เอส เอ็ม อี ของเราเชื่อมโยงกับต่างชาติให้ได้นะครับก็ยังเชื่อเรื่องของการลงทุนจากเอกชนนี่แหละครับเป็นตัวขับเคลื่อนรวมทั้งภาครัฐเองนะครับก็ต้องเป็นตัวสำคัญในการที่จะช่วยอำนวยความสะดวกนะครับหรือว่าร่วมลงทุนในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานได้ด้วย มันมีหลากหลายมิติครับที่จะดูปัญหาเชิงโครงสร้างได้แล้วก็พยายามยกระดับให้เศรษฐกิจไทยเติบโตได้มากกว่านี้เพียงแต่ว่ามันไม่ง่ายถูกผมว่าต้องรักษาสมดุลกันนะครับทั้งกระตุ้นระยะสั้นหน่อยเอาให้มันเร่งขึ้นมาหน่อยแล้วก็ปรับโครงสร้างระยะยาวผมว่าต้องเดินหน้าไปด้วยกันนะครับ ฟังดูดีนะครับนะครับก็นะครับนะครับ ผมไม่ใช่บริษัทอเมริกันนะครับแต่ว่าลองคิดกันดูแล้วกัน ผมเองเนี่ยผมอาจจะไม่ได้บอกว่าต้องเอาบริษัทใหญ่สุดๆมาเลยนะครับ เอามาบ้างเพื่อดึงความเชื่อมั่นทำเรื่องของ Marketing ได้บ้างแต่เอาขนาดกลางมาก็ได้นะครับแล้วมาพัฒนาฝีมือให้กับคนงานไทยมาร่วมกันพัฒนาในจุดนี้มาร่วมทุนกันผมว่าตรงนั้นก็จะเป็นโอกาสหนึ่งเพราะฉะนั้นตอบคำถามก็คืออาจจะเอามาหลากหลายส่วนก็ได้นะครับจะได้จะได้เห็นภาพการเติบโตนะครับของศักยภาพธุรกิจใหญ่ของเรารวมทั้ง เอส เอ็ม อี ของเราด้วยนะครับ ไหมครับที่เราคุยกันเมื่อสักครู่มันไม่ง่ายเหมือนการเติมเงินเข้าไปในกระเป๋าแจกเงินทีเดียวจบหรือว่าลดดอกเบี้ยทีเดียวจบแล้วค่อยไปคิดกันทีหลังว่าสุดท้ายปีหน้าจะเป็นอย่างไรเพราะถ้าเกิดว่ามีการเร่งในระยะสั้นระยะต่อไปเราก็รู้กันว่าอะไรที่มันโตเกินไปเนี่ยสุดท้ายมันก็แผ่วคนซื้อของไปแล้วเดี๋ยวมันก็หยุดซื้อถูกไหมครับถ้าไม่เกิดการจ้างงานเกิดการผลิตที่มันยั่งยืนก็
นอกเหนือจากเรื่องของการมองปีต่อปีนะคะ เราก็เคยคุยกันบ่อยๆนะคะว่าปัญหา เชิงโครงสร้างหรือว่าภาพของการโตต่ำนะคะ เรามีอาการนี้มานานแล้วนะคะ แล้วก็น่าเป็นห่วงว่าเราจะมีอาการนี้ต่อไป ถ้าเราไม่แก้ไขอะไรบางอย่างนะคะ ตอนนี้ก็มีข้อมูลนะคะว่าตัวเลข จี ดี พี ของเราปีที่ผ่านมาก็โตต่ำสุดในอาเซียน ตอนนี้ถ้าเทียบกับอาเซียนหลักๆนะคะ อย่างที่คุยกับดรก่อนเข้ารายการ เราก็ต่ำกว่าเขาอยู่ดีนะคะ ลีดไปถึงเรื่องที่ถ้าเราจะมีโอกาสรับประโยชน์จากเรื่องของการย้ายฐานการผลิต เราก็ต้องมีขีดความสามารถในการแข่งขันที่ดี แต่ว่าคำถามก็คือเรามีขีดความสามารถในการแข่งขันที่ดีหรือเปล่า เราดึงเงินทุนจากต่างชาติได้ไหม เราพร้อมหรือเปล่านะคะ ดูที่อาการเศรษฐกิจโตต่ำของเราก่อนนะคะ ปีที่แล้วก็โตต่ำนะคะ ปีนี้ก็ยังโตต่ำอยู่นะคะ ปัญหาหรือว่าสิ่งที่เป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบกับต่างชาติตอนนี้นะคะ ที่เป็นเพื่อนบ้านเราก่อน ดร.มองว่ามันมีจุดไหนที่เราน่าเป็นห่วง หรือว่าเราต้องไปแก้ไขปัญหาตรงนั้นอย่างมีนัยสำคัญก่อน
เยอะแยะไปหมดนะครับคุณกีตาร์เพราะว่าเรากำลังพูดถึงโครงสร้างเศรษฐกิจซึ่งมันซับซ้อนมันมีหลากหลายนะครับเราแค่ยกตัวอย่างเรื่องการลงทุนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ทำไมจะดึงดูดต่างชาติจากจีนให้ย้ายฐานมาประเทศไทยนะครับเขาก็มองว่าถ้าย้ายฐานมา เขาก็คงไม่ได้มองแค่การเติบโตของการบริโภคในประเทศไทย ทำไมล่ะก็เพราะว่าประเทศไทยประชากรอาจจะมองอ่ะเจ็ดสิบล้านนะครับกำลังซื้อระดับกลางมีเท่าไหร่อาจจะมองว่าเราก็มีกำลังซื้อระดับกลางมีนะนะครับแต่การเติบโตนะครับของประชากรเองก็ต่ำการเติบโตของแรงงานเองก็ต่ำเรากำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยถูกไหมครับซึ่งตรงนั้นเองอาจจะเห็นว่าการเติบโตในอนาคตก็อาจจะไม่ได้มีมากนักนี่คือแค่ดูในประเทศถ้ามองว่าอาจใช้ไทยเป็นฐานเพื่อประกอบสินค้านะครับแล้วส่งออกล่ะนะครับพอได้ไหมนะครับ เราก็ต้องมาดูปัญหาอีกว่าอ่ะถ้าขาดแคลนแรงงานนะครับยิ่งแรงงานมีทักษะเพราะเราก็ไม่ได้บอกว่าเราจะเอาสิ่งทอเอารองเท้าเอาประกอบทีวีกลับเข้ามาถูกไหมครับเรากำลังพูดถึงเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าเรื่องเทคโนโลยีนะครับที่มากขึ้นนะครับซึ่งตรงนั้นก็ต้องอาศัยแรงงานมีฝีมือก็ต้องมาดูว่าก็ต้องกลับไปที่การศึกษาเรื่องการเทรนนิ่งนะครับตรงนั้นเราพร้อมแค่ไหนทีนี้กลับมาถ้าผลิตได้จะขายใครเพราะเขาก็ไม่ได้ขายแค่ไทยเขาจะขายอาเซียนนะครับตลาดก็จำกัดละเขาก็ต้องมองการค้าตลาดโลกไปยุโรปไปสหรัฐนะครับไปหลากหลายประเทศเขาก็ถามเราละเรามี เอฟ ที เอ Free Trade Agreement หรือการเจรจาการค้าเสรีหลายประเทศหรือเปล่าก็เอาเข้าจริงเราก็พยายามจะบอกว่าเรามีอาเซียนเรามี อาร์ เซ อี พี นะครับก็คืออาเซียนบวกหกบวกห้าก็แล้วแต่ ก็ไม่พอแล้วครับยังไม่มี เอฟ ที เอ กับยุโรปยังไม่ได้มีกับสหรัฐนะครับเวียดนามมีกันแทบหมดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็เองอาจจะมองว่าเราเองกำลังเดินหน้านะแต่ว่าเราเองอาจจะเดินช้านิดนึงนะครับก็อาจจะต้องพยายามที่จะผ่อนคลายกฎระเบียบต่างๆนะครับแล้วก็พยายามที่จะเร่งนะครับในการดึงดูดต่างชาติให้เข้ามาผมเชื่อว่าจุดเด่นของเรายังมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพยากรเรื่องของคุณภาพของแรงงาน เรื่องของ กฎเรื่องของการอยู่ในประเทศนะครับค่าครองชีพเองก็ไม่สูงผมเชื่อว่าหลากหลายส่วนเองก็ยังสามารถดึงดูด เอฟ ดี ไอ ให้เข้ามาได้นะครับก็อาจจะมองภาพตรงนี้ครับรวมทั้งขยายในเรื่องของภาคบริการที่เราเห็นเรื่องของการท่องเที่ยวผมว่าเน้นการท่องเที่ยวในเชิงคุณภาพให้เขาอยู่นานขึ้นนะครับให้เขาใช้จ่ายมากขึ้นผมเชื่อว่ามันมีหลากหลายมิติครับที่จะดูปัญหาเชิงโครงสร้างได้แล้วก็พยายามยกระดับให้เศรษฐกิจไทยเติบโตได้มากกว่านี้เพียงแต่ว่ามันไม่ง่ายถูกไหมครับที่เราคุยกันเมื่อสักครู่มันไม่ง่ายเหมือนการเติมเงินเข้าไปในกระเป๋าแจกเงินทีเดียวจบหรือว่าลดดอกเบี้ยทีเดียวจบแล้วค่อยไปคิดกันทีหลังว่าสุดท้ายปีหน้าจะเป็นอย่างไรเพราะถ้าเกิดว่ามีการเร่งในระยะสั้นระยะต่อไปเราก็รู้กันว่าอะไรที่มันโตเกินไปเนี่ยสุดท้ายมันก็แผ่วคนซื้อของไปแล้วเดี๋ยวมันก็หยุดซื้อถูกไหมครับถ้าไม่เกิดการจ้างงานเกิดการผลิตที่มันยั่งยืนก็ผมว่าต้องรักษาสมดุลกันนะครับทั้งกระตุ้นระยะสั้นหน่อยเอาให้มันเร่งขึ้นมาหน่อยแล้วก็ปรับโครงสร้างระยะยาวผมว่าต้องเดินหน้าไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ เรื่องปรับโครงสร้างระยะยาวนะคะ เราเริ่มทำส่วนไหนก่อนดีคะดรเรื่องปัญหา พัฒนาฝีมือแรงงานเราก็ดูต้องทำนะคะ แล้วก็เรื่องของแรงงานเนี่ยเรามีประเด็นเรื่องของสังคมสูงอายุ ซึ่งอาจจะทำให้จำนวนแรงงานในระบบของเราน้อยลงไปด้วยเช่นกันผลิตภาพก็อาจจะต่ำลงนะคะดร
โอ้เยอะแยะเลยนะครับจริงๆถ้าพูดถึงผู้เวลาเราบอกว่าให้ยกระดับฝีมือแรงงานมันเป็นคำพูดที่สวยหรูนะครับแล้วเราก็จะไปบอกว่าเนี่ยเป็นหน้าที่ของรัฐบาลหน้าที่ของหน่วยงานกระทรวงแรงงานบ้างแต่เอาเข้าจริงคุณกีตาร์ทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วเอกชนเขาเดินหน้าไปแล้วนะครับมีหลากหลายหน่วยงานธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยเขาก็ไปร่วมกับ สถาบัน ศึกษานะครับในต่างจังหวัดก็แล้วแต่นะครับมีการทำ on the job training บ้างนะครับดึงมาอบรมหลักสูตรบ้างไปร่วมออกแบบหลักสูตรกับสถาบันศึกษาบ้างเพื่อเวลาจบมาแล้วเนี่ยก็สามารถเข้ามาทำงานได้โดยตรงนะนี่ก็ธุรกิจขนาดใหญ่เขาทำได้เขาร่วมมือกับสถาบันศึกษานะครับซึ่งตรงนั้นเองก็สามารถเดินหน้าได้แล้วรายเล็กล่ะ เอส เอ็ม อี ล่ะนะครับซึ่งตรงนี้เองแน่นอนแล้วไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ถูกไหมครับต้นทุนก็ไม่มีไม่ได้ออกแบบเรื่องค่าใช้จ่ายตรงนี้ไว้อันนี้ก็โดนผลกระทบได้เช่นกันก็ก็หวังว่าจะมีหน่วยงานภาครัฐเข้ามานะครับดูแลในจุดนี้มากขึ้นให้ตรงจุดมากขึ้นรวมทั้งสถาบันศึกษาเองก็ร่วมกับเอกชนออกแบบนะครับการศึกษาในอนาคตผมว่าทำได้อยู่กำลังเดินหน้าอยู่แหละครับคงไม่ได้ไป มองว่าเป็นผลลบอย่างไรนะครับแต่ว่าถ้ามองดูต่อไปเนี่ยแรงงานของไทยเนี่ยเราบอกว่าแรงงานในระบบจะขาดแคลน แรงงานของไทยไม่ได้อยู่ในระบบนะครับ ในระบบมีอยู่น้อยมากนะครับในประกันสังคม สิบสี่ สิบห้า ล้านจำตัวเลขไม่ได้นอกระบบมีอยู่ ยี่สิบ กว่าล้านนะครับก็พยายามที่จะดึงจากนอกระบบเข้ามาสู่ในระบบมากขึ้นมีการเทรนมากขึ้นหรือโครงสร้างเศรษฐกิจอาจจะต้องเปลี่ยนไปก็ได้รับมือกับแรงงานที่อยู่นอกระบบมีอิสระมากขึ้นแต่ว่าก็ต้องดูแลเขาเหมือนกันนะครับผมว่าโจทย์ตัวพวกนี้ก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายเหมือนกันนะครับสำหรับรัฐบาลนะครับ
ค่ะ แล้วส่วนที่เป็นวัยล่ะคะ จากปัญหาสังคมสูงอายุเนี่ย เรา เราแก้ไขหรือว่ามันมี practice ในการบริหารจัดการสังคมสูงวัยยังไงบ้างนะคะ คือเราก็เห็นว่าญี่ปุ่นก็เป็นนะคะ ตอนนี้จีนก็เป็นอยู่ หลายๆประเทศในตะวันตกก็เป็นนะคะ แต่ว่าเศรษฐกิจของเขาบางประเทศก็ไม่ได้แย่ค่ะ ดร
คือเวลาเราคุยกับนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราจะบอกว่าโอ้ถ้าเกิดขาดแคลนแรงงานเกิดจากสังคมสูงวัยเนี่ยเดี๋ยวเศรษฐกิจจะโตช้าลงนะถูกไหมครับเราก็จะกลัวกันแล้วก็มองเรื่องของแรงงานสูงอายุเป็นด้านลบกันหมดนะครับแต่จริงๆถ้ามองดูอย่างประเทศอย่างญี่ปุ่นนะครับหรือในยุโรปเองก็แล้วแต่เนี่ยที่อัตราการเกิดเขาน้อยเนี่ยเจอสังคมสูงวัยกันค่อนข้างเร็วเนี่ยสิ่งที่เขาแก้ได้เขามีหลากหลายส่วนนะครับอย่างแรกซึ่งเราอาจจะฟังแล้วเราไม่ชอบนั่นก็คือการขยายอายุเกษียณนะครับแทนที่จะไปจบ
ค่ะ ค่ะ
วัยทำงานที่อายุหกสิบก็ต่อไปหกสิบสอง หกสิบห้านะครับซึ่งแน่นอน หน่วยงานประกันสังคมเองอาจจะมีเงินหล่อเลี้ยงนะครับในจุดนี้มากขึ้น เอกชนนายจ้างเองก็อาจจะต้องออกแบบนะครับว่าถ้าเกษียณช้าลงแต่เขาได้แรงงานที่มีทักษะมีฝีมือยังทำงานไหวนะครับเขาก็ชอบเหมือนกันนะครับอาจจะต้องมาดูว่าสุดท้ายเป็นอย่างไรนะครับแต่อาจจะไม่ได้มองว่าเป็นภาคบังคับก็ได้นะครับอาจจะเลือกก็ได้นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่อาจจะต้องมองก็คือ robotic ก็คือว่าอะไรก็คือเป็นการใช้เครื่องจักรถูกไหมครับ เครื่องจักรเองในอดีตเราก็คุ้นกับว่าไปแรงงานอุตสาหกรรมรถยนต์อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ใช้เครื่องจักรมาทำแทนคนก็ไม่เป็นไรนะครับคนก็เป็น supervisor ไปตอนนี้เราวางตัวนะครับอาจจะเป็นแรงงานมีฝีมือก็ได้นะครับก็คือ เอ ไอ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการใช้เรื่องของเทคโนโลยีเองก็อาจจะมีผลเหมือนกันในการที่จะมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของแรงงานนะครับอาจจะไม่ได้เพิ่มมากจนกระทั่งมาทำแทนคนได้นะแต่ว่าก็อาจจะเป็นโจทย์หนึ่งที่อาจจะทำให้เราเองก็สามารถที่จะทำงานต่อได้นะครับไม่ต้องใช้แรงมากขนาดนั้นใช้ทักษะใช้ creativity หรือความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานอันนี้พูดรายการเผื่อถึงเด็กรุ่นใหม่ด้วยนะครับเผื่อจะได้ไปบอกเขาด้วยเหมือนกันว่าในอนาคตก็ไม่ต้องกลัวตกงานหรอกนะครับต่อให้งานมันเปลี่ยนไปนะครับใช้ เอ ไอ มากขึ้นใช้ Machine มากขึ้นเราเองถ้าเรียนรู้อยู่กับเทคโนโลยีได้ผมเชื่อว่าก็ยังมีโอกาสทำงานอยู่แล้วล่ะนะครับในภาวะสังคมที่เปลี่ยนไปเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไปแต่โจทย์หนึ่งก็คือเราต้องออกแบบให้ได้ถูกไหมครับเรากำลังพูดถึงสังคมสูงวัยขาดแคลนแรงงานนะครับในญี่ปุ่นในหลายประเทศ ประเทศไทยเองก็ต้องยอมรับนะว่าเราถึงเวลาที่จะต้อง เลียนแบบสิงคโปร์หรือเปล่า สิงคโปร์ก็เปิดให้มี immigrants นะเราเองก็บอกว่าให้ต่างชาติเข้ามาทำงานบ้านเราแต่เป็นแรงงานไร้ทักษะนะครับเราอาจจะต้องมามองดูว่าจะทำยังไงให้เขาอยู่กับเรานานขึ้นพัฒนาฝีมือมากขึ้นหรือแม้แต่รับแรงงานมีทักษะเข้ามาอยู่ร่วมกับเราผมว่านั่นเป็นโจทย์หลากหลายครับที่จะต้องชวนกันคิดนะครับ
ค่ะ นั่นคือเรื่องของแรงงานนะคะ ทั้งในแง่ของ skill แล้วก็ในแง่ของความท้าทายเรื่องโจทย์ที่เป็น aging society นะคะ ทีนี้ส่วนหนึ่งที่เป็นความเสี่ยงเราคุยกันตั้งแต่ต้นรายการแล้วนะคะ คือนอกจากว่าเราจะเป็นสังคมสูงวัยแล้วนะคะ เราอาจจะไปหาทางออกได้โดยการยืดอายุเกษียณนะคะ แต่ว่าส่วนที่อาจจะเป็นเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือคนแก่เยอะนะคะ แล้วก็เป็นคนแก่ที่มีหนี้ด้วยนะคะ หนี้ครัวเรือนเราสูงมากนะคะ ยังไม่ค่อยเห็นทางว่ามันจะลดลงมาได้ยังไงเลยนะคะ เรื่องของหนี้มันทำให้กำลังซื้อต่ำลงนะคะ แล้วก็มันก็เกิดปัญหาที่เอฟเฟกต์ต่อไปหลายๆส่วนด้วยนะคะ ดร.ทางเศรษฐศาสตร์นะคะ หรือว่าทางภาคปฏิบัติเนี่ยแก้ปัญหานี้ยังไงคะ ในระยะกลางถึงยาว
เรื่องหนี้นี่ก็โจทย์ใหญ่นะครับแล้วเราก็รู้กันดีว่าในเรื่องของภาระหนี้ทั้งเอกชนทั้ง corporate นะฮะพวกนี้เองก็เป็นตัวกดดันเหมือนกันนะครับเรื่องของภาระดอกเบี้ยก็อยู่ระดับที่สูงนะครับแต่ผมเชื่อครับว่าโจทย์ใหญ่ของเอกชนหรือแม้แต่ครัวเรือนเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยเองต้องมาดูกันว่าเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ของต้นทุนทั้งหมดนะครับผมเชื่อว่ามีสัดส่วนอีกเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าแรงค่าไฟนะครับหรือหรือต้นทุนอื่นๆเองก็สูงนะครับผมเชื่อว่าโจทย์หลายโจทย์เนี่ยมันมันก็สามารถที่จะประคองกันได้แต่โจทย์คำถามเมื่อสักครู่น่าจะไปอยู่ในกลุ่มที่เขามีหนี้ค่อนข้างสูงนะครับใน balance sheet ของเขาก็แล้วแต่สำหรับธุรกิจนะครับก็แน่นอนกลุ่มก่อสร้างกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือว่ากลุ่มที่ต้องมีสัดส่วนในเรื่องของการนำเข้าด้วยนะครับก็อาจจะกระทบไปผมเชื่อบริหารจัดการได้ครับผมไม่ได้มองปัญหานี้เป็นปัญหาหลักนะครับ
ค่ะ ส่วนเรื่องของการลงทุนนะคะ หรือว่าเม็ดเงินตัวเลขของ เอฟ ดี ไอ นะคะ เราเคยได้ยินว่าช่วงหลังๆ เม็ดเงินที่ไปลงเม็ดเงินลงทุนทางตรงในบ้านเราเนี่ยต่ำนะคะ เมื่อเทียบกับเชิงเปรียบเทียบนะคะ แล้วก็เห็นเพื่อนบ้านในอาเซียนโตขึ้นมาด้วยนะคะ เอ่อ บ้านเราควรที่จะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆ เพื่อดึงเม็ดเงินการลงทุนหรือเปล่านะคะ หรือว่ารูปแบบของความมัดใจนะคะ หรือว่าเสน่ห์ที่เราจะดึงเม็ดเงินลงทุนในบ้านเราเนี่ยในอนาคตนะคะ มัน มันมีแนวทางยังไงคะ ดร.
มันมันเป็นโจทย์ที่ต้องคิดนะครับว่าเราอยากจะดึง เอฟ ดี ไอ ขนาดใหญ่ ใหญ่ไปเลยนะครับหรือว่า เอฟ ดี ไอ ขนาดกลางๆแล้วจำนวนเยอะๆต่างกันนะครับถ้าเราอยากจะดึง เอฟ ดี ไอ ใหญ่ๆ flagship ไปเลยนะเอา Apple เข้ามาเอา ไม่ว่าจะเป็น Tesla นะครับหรือว่าบริษัทชั้นนำก็แล้วแต่เอาเข้ามาตั้งในเมืองไทย ฟังดูดีนะครับก็แน่นอนดึงดูดความเชื่อมั่นโอ้โหขนาดบริษัทใหญ่ยังมาเลยนะครับรายอื่นๆก็น่าจะมาตามนะครับก็ก็เป็นเรื่องดีนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องมาคิดต่อว่าถ้าบริษัทใหญ่มานะครับเขามาคนเดียว แล้วมาดึงเอา เอส เอ็ม อี บ้านเราไปช่วยเขาหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นบริษัทใหญ่ที่มาแล้วเอาพรรคพวกตัวเองมาหมดเอา เอส เอ็ม อี มาหมด สุดท้าย ผมไม่ใช่บริษัทอเมริกันนะครับแต่ว่าลองคิดกันดูแล้วกันถ้ามาแล้วมาแค่ซื้อที่ดินนะครับนิคมอุตสาหกรรมใช้ไฟบ้านเราก่อสร้างบ้านเรา แล้ว เอส เอ็ม อี ก็ดึงของเขามาหมดต้นทุนทุกอย่างเม็ดเงินไม่ได้มีการกระจายตัวเข้ามาในประเทศอันนี้ก็น่าห่วงเหมือนกันว่าสุดท้ายมันจะมีการเติบโตสักแค่ไหนผมเองเนี่ยผมอาจจะไม่ได้บอกว่าต้องเอาบริษัทใหญ่สุดๆมาเลยนะครับเอามาบ้างเพื่อดึงความเชื่อมั่นทำเรื่องของ Marketing ได้บ้างแต่เอาขนาดกลางมาก็ได้นะครับแล้วมาพัฒนาฝีมือให้กับคนงานไทยมาร่วมกันพัฒนาในจุดนี้มาร่วมทุนกันผมว่าตรงนั้นก็จะเป็นโอกาสหนึ่งเพราะฉะนั้นตอบคำถามก็คืออาจจะเอามาหลากหลายส่วนก็ได้นะครับจะได้จะได้เห็นภาพการเติบโตนะครับของศักยภาพธุรกิจใหญ่ของเรารวมทั้ง เอส เอ็ม อี ของเราด้วยนะครับ
ค่ะ สุดท้ายนะคะ เราควรที่จะมีแผนในการรับมือนะคะ ภาพของเศรษฐกิจที่โตต่ำในขณะนี้นะคะ แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวท่ามกลางความเสี่ยงหลากหลายเนี่ย ดร.มีคำแนะนำยังไงคะ กับนักลงทุนที่ติดตามรับชมอยู่นะคะ รวมไปถึงภาคเอกชนด้วยค่ะ
ผมยังมองนะครับว่าเศรษฐกิจไทยก็ยังมีเสน่ห์อยู่นะครับจริงๆแล้วก็ยังมองว่าไตรมาสหนึ่งก็ยังเติบโตได้ดีกว่าที่เราคาดกันไว้นะครับแล้วก็ยังมองว่าการฟื้นตัวก็ยังทำได้ปัจจัยที่เป็นตัวฉุดนะครับก็ มันก็สามารถคลี่คลายได้ทางเทคนิคนั่นคือการใช้จ่ายภาครัฐการลงทุนภาครัฐภาคการก่อสร้างก็กำลังฟื้นปัจจัยต่างประเทศที่วันนี้เป็นตัวหลักที่เรากังวลกันมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับต่อให้คุณทรัมป์เข้ามาเราก็ผ่านคุณทรัมป์ในรูปแรกไปแล้วนะครับช่วงแรกไปแล้วนะครับถ้าจะมาอีกจะรุนแรงกว่านี้อีกเราก็รอดกันมาแล้วในช่วงก่อนหน้าเราเห็นโครงสร้างเศรษฐกิจที่เปลี่ยนในการย้ายฐานในการเคลื่อนไหวของเงินทุนมันก็ผ่านพ้นกันมาได้นะครับผมอยากจะเรียนผู้ประกอบการนักลงทุนก็แล้วแต่ให้พยายามที่จะปรับตัวให้เร็วนะครับมองหาโอกาสให้ได้นะครับแต่ไม่ได้บอกว่าโอ้เราจะต้องหาโอกาสอย่างเดียวนะครับคุณก็ต้องตั้งรับมือเหมือนกันอย่างที่เราคุยกันคุณกีตาร์บอกว่าสังคมสูงวัยขาดแคลนแรงงานขาดทักษะนะครับหรือว่าถ้าเศรษฐกิจมันไม่ได้มีตัวเร่งแรงจะต้องโตต่ำเราจะรับมืออย่างไรเสริมสภาพคล่องอย่างไรนะครับให้สามารถอยู่รอดได้ในในภาวะที่มีความไม่แน่นอนแบบนี้นะครับรวมทั้งความผันผวนของค่าเงินอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ผมว่ามีหลากหลายจุดนะครับต้องพยายามปิดแกปให้ได้แต่โอกาสยังมีอยู่ผมก็ยังเชื่อครับว่าโอกาสการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยยังมีต่อเนื่องได้จะเห็นนะครับยังไม่มีใครผ่านการคาดการณ์ต่ำกว่า จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งนะครับที่ออกมา หนึ่งจุดห้า ผมเชื่อว่าเราเองก็ยังมองการฟื้นตัวในช่วงครึ่งหลังของปีน่าจะเร่งขึ้นได้นะครับแล้วก็ยังหวังว่าปีต่อๆไปศักยภาพเศรษฐกิจไทยเองก็อยู่ที่ราวสัก สองจุดห้า ถึง สาม ก็น่าจะโตได้ดีกว่าปีนี้นะครับ
ค่ะ จะมีปัจจัยไหนคะ ดร.ที่เป็นตัวปลดล็อกศักยภาพของเศรษฐกิจนะคะ คือถ้าเราจะมองปัจจัยหลักๆสักอย่างหนึ่งว่าถ้าเราทำสิ่งนี้ได้เนี่ย เศรษฐกิจของเราจะดีขึ้น หรือว่าอย่างน้อยก็โตได้ตามศักยภาพที่ควรจะเป็นนะคะ
ผมว่าเราต้องมาดูเรื่องผมว่าตัวหลักถ้าจะยกระดับจริงๆก็คือต่างชาติให้เข้ามาลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเร่งการลงทุนนะเรามี อี อี ซี แล้วจะขยายให้วงกว้างไหมจะขยายสินค้าเพิ่มเติมไหมรวมทั้งเรื่องของการเจรจา เอฟ ที เอ นะครับสุดท้ายก็กลับมาวงเวียนตรงนี้แหละครับเรื่องของการลงทุนยกระดับศักยภาพของไทยให้ เอส เอ็ม อี ของเราเชื่อมโยงกับต่างชาติให้ได้นะครับก็ยังเชื่อเรื่องของการลงทุนจากเอกชนนี่แหละครับเป็นตัวขับเคลื่อนรวมทั้งภาครัฐเองนะครับก็ต้องเป็นตัวสำคัญในการที่จะช่วยอำนวยความสะดวกนะครับหรือว่าร่วมลงทุนในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานได้ด้วยนะครับ